สวัสดีค่ะ สาวๆทุกคนคงมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าอกเล็ก หน้าอกหย่อนคล้อยกันใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ ตัวดิฉันมีสินค้าที่ดิฉันได้ใช้แล้ว บอกเลยว่าตัวนี้ดีมากๆ แล้วก็อยากจะมาส่งต่อให้กับเพื่อนๆ หรือว่าผู้หญิงทุกๆคนนะคะ ที่มีปัญหาหน้าอกเล็ก หน้าอกหย่อนคล้อย หน้าอก โอ๊ย ทำไมฉัน ใส่อะไรก็ไม่ค่อยสวย ใส่อะไรก็ไม่มีหน้าอก ถูกผู้ชายล้อว่าหน้าอกแบนหน้าอกเล็ก วันนี้ค่ะ เรามีตัวช่วยดีๆ มากๆ มานำเสนอนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย นี่คืออะไร นั่นนั่น นี่เป็นเครื่องนวดหน้าอกแบบสูญญากาศนะคะ เครื่องนวดหน้าอกแบบสูญญากาศคืออะไร หลายๆ คนอาจจะไม่ทราบหรือเพิ่งทราบ เครื่องนวดหน้าอกสูญญากาศนะคะ จะเป็น เครื่องที่ช่วยเพิ่มขนาดหน้าอกและทำให้หน้าอกเนี่ยค่ะ ใหญ่ขึ้นกระชับเต่งตึง ไม่หย่อนคล้อย สวยงามขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ คนที่มีหน้าอกเล็ก หน้าอกห่าง หน้าอกไม่กระชับ และยิ่งหน้าอกเล็กนะคะ จะช่วยให้แบบ เราใช้เนี่ยใช้ไปเรื่อยๆ ใช้แค่วันละ ห้าถึงสิบ นาทีแค่นี้เองค่ะ เราก็จะมีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้น ทำไมถึงใหญ่ขึ้นได้ เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะมานำเสนอแล้วก็บอกวิธีการด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เรามาดูกันก่อนว่า อุปกรณ์เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะนะคะ จะมาในรูปแบบนี้ อย่างแรกนะคะ ก็จะมีตัวเครื่องนวดหน้าอก เป็นแบบนี้ที่เราจะเอามาใช้นวดหน้าอกกัน ยี่ห้อ Let's It Doom นะคะ เป็นแบบนี้เท่านั้น อย่างที่สองนะคะ จะเป็นฝาครอบขนาดใหญ่ค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็จะมียาง เอาไว้ใส่ตรงนี้นะคะ แบบนี้ใส่เข้าไปเลย และอย่างที่สามนะคะ เป็นฝาครอบขนาดเล็ก ฝาครอบขนาดเล็กเนี่ยเอาไว้ บริเวณที่เราต้องกำจัดต้องการกำจัดเซลลูไลท์นะคะ หรือบริเวณที่ต้องการให้กล้ามเนื้อกระชับขึ้น อย่างที่สี่นะคะ นี่เป็นสายชาร์จไฟค่ะ แล้วเราก็จะมี ซีดี ซีดี ไว้ให้ทุกๆคนนะคะ ได้ ศึกษาจากในนี้ ใครสงสัยว่าเออใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการใช้ให้อยู่ในนี้นะคะ วิธีการใช้งานคร่าวๆนะคะ ของเครื่องนวดหน้าอกนี้ก็คืออ่าเมื่อเราจะใช้เครื่องนวดหน้าอกนะคะ ครั้งแรกเลยเนี่ย เราควรที่จะชาร์จไฟประมาณ แปด ชั่วโมงก่อน เพื่อให้เครื่องเซ็ตตัวนะคะ แล้ว สามารถชาร์จไว้ได้ ชาร์จไว้เก็บได้ก็คือ
ไม่จำเป็นต้องชาร์จไว้ตลอด อ่า เพราะว่าเอ่อจะเสียบกับสายแล้วใช้ได้เลยก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราจะได้เอาไปแบบพกพาได้สะดวก เวลาที่เราจะเอ่อออกไปพักข้างนอก หรือว่าออกไปเที่ยวข้างนอกอย่างนี้ เราก็สามารถเอาไปใช้ได้
มาดูวิธีการประกอบเครื่องกันนะคะ ว่าเรามาประกอบกันยังไง เอาตัวเครื่องนวดหน้าอกนะคะ มาประกอบกับฝาครอบอันใหญ่ ส่วนฝาครอบอันใหญ่นี้จะเป็นตัวที่เราเอาไปนวดที่หน้าอกของเรานะคะ
ฝาครอบอันเล็กเนี่ย เราสามารถใช้ตามร่างกายเพื่อขจัดเซลลูไลท์ในร่างกายของเราได้ค่ะ ประกอบเหมือนกันแบบนี้เลย
ใส่เข้าไปนะคะ ให้แน่น แล้วก็หมุนให้ตรงล็อก เท่านี้เราก็พร้อมใช้แล้วค่ะ ที่ตัวเครื่องนะคะจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ข้างหน้า และด้านข้างของตัวเครื่องนะคะ จะเป็นปุ่มปรับระดับการดูดของสุญญากาศได้หลายระดับเลยค่ะ จากเบาไปจนถึงแรงนะคะ เมื่อเปิดเครื่องจะมีแสงไฟสีแดงนั่นก็คือแสงอินฟราเรดนะคะ ตัวอินฟราเรดเนี่ยก็จะไปช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าอกค่ะ วางฝาครอบทาบบริเวณหน้าอกนะคะ โดยไม่ให้มีช่องว่างให้อากาศแทรกนะคะ และเราก็กดเปิดเครื่องแบบนี้ เห็นไหมคะว่า ตัวเครื่องเนี่ยจะดูดหน้าอกของเราขึ้นไปขึ้นไปตามเลเวลระดับที่เราเลือกไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเลเวลที่สูงมันก็จะ ดูดแรงยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเจ็บเนี่ยเราสามารถปิดเครื่องไว้ได้นะคะ สามารถใช้เจลหรือครีมนวดกระชับหน้าอกร่วมด้วยได้นะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์ดียิ่งขึ้นค่ะ ระยะเวลาในการใช้เครื่องนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีต่อหนึ่งครั้งนะคะ ข้อดีนะคะของการนวดหน้าอกด้วยเครื่องนวดหน้าอกแบบสูญญากาศนะคะ จะช่วยเพิ่มขนาดหน้าอกค่ะ ให้ใหญ่ขึ้น หลายคนที่ใช้เครื่องนวดหน้าอกก็คงจะโฟกัสข้อนี้เป็นพิเศษใช่ไหมคะ เพราะว่าเครื่องนวดหน้าอกเนี่ยที่มีคุณภาพ จะมีแรงในการนวดสม่ำเสมอตามที่เราได้เลือกระดับความแรงในการนวดหน้าอกไว้ ช่วยให้หน้าอกกระชับขึ้นสวยขึ้น เป็นการบริหารกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกให้แข็งแรงขึ้น พอกล้ามเนื้อหน้าอกแข็งแรงขึ้นก็จะทำให้ดูแน่นกระชับ เนินหน้าดูอวบอิ่ม การหย่อนคล้อยต่างๆก็จะหายไป และข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะของการใช้เครื่องนวดหน้าอกเนี่ย ก็คือทำให้เราประหยัดเวลาได้เยอะ ถ้าเราใช้มือเปล่าๆของเรานวดหน้าอกเราอาจจะเสียเวลาเยอะจนบางทีเราก็ขี้เกียจไปเลยก็ได้ จนเราไม่ได้ดูแลหน้าอกของเรา แต่พอเรามีเครื่องนวดหน้าอกเนี่ย เพียงแค่เอาวางไว้ที่หน้าอกเปิดสวิตช์คุณก็จะนั่งทำนอนทำก็สะดวกสบายไปทุกอย่างจริงไหมคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการสาธิตการใช้ฝาครอบขนาดเล็กนะคะ ที่เอาไว้ใช้สำหรับบริเวณที่ต้องการกำจัดเซลลูไลท์เช่นบริเวณต้นขาบริเวณหน้าท้อง เพื่อต้องการให้กล้ามเนื้อกระชับค่ะ
วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยค่ะ เหมือนกับที่เราใช้นวดหน้าอกเมื่อกี้เลย เพียงแค่เราเอาไปทาบไว้ตรงบริเวณที่เราจะกำจัดเซลลูไลท์นะคะ แล้วก็กดลงไป
จะเห็นได้ว่านะคะการทำงานเหมือนกับที่เราใช้นวดหน้าอกเลย เพียงแค่ตรงนี้เป็นการกำจัดเซลลูไลท์บริเวณร่างกายของเรานั่นเอง ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ
เดี๋ยวดิฉันจะทิ้ง การจัดซื้อ แล้วก็การส่งสินค้าไว้ให้เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ได้เข้าไปรับชม แล้วก็ เข้าไปสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับ เครื่องตัวนี้นะคะ
อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากหน้าอกใหญ่หน้าอก กระชับหรือ ไม่ให้หย่อนคล้อยจากคัพ A เป็นคัพ C ได้ ต้องตัวนี้เท่านั้นค่ะ ดิฉันขอรับประกันเลย เพราะว่ามันดีจริงๆเลยอยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ